เหี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น กับช่องลินลินน้องครีม family นะคะ วันนี้ ควานตัวน้อยนะคะจะช่วยคุณแม่แม่ควานเก็บขี้ช้างนะคะ เก็บขี้ของ น้องครีมนะคะ อ้าวพี่หมวย เออก็โยนให้เลยลูกพี่หมวยก็จะโยนหญ้าให้พี่ครีมนะคะ เหนื่อยไหมพี่เอ็ก ฮะ เหนื่อยได้ไงแค่นี้เองนิดเดียว จิบจิบลูก
พี่มาสิ
หลังเลิกเรียนนะคะเด็กๆก็จะช่วย คุณพ่อคุณแม่นะคะ เก็บขี้ของน้องครีมนะคะ มังไม่ช่วยพี่เอ็กต้าเก็บด้วยล่ะ
น้องพิม
มาดูน้องครีมกินหญ้ากันนะคะ เริ่มจะเดินตามพี่หมวยอีกแล้ว วันนี้ไม่มีไอติมนะคะครีม
ตัวใหญ่มากเลย ทำไมอ่ะมันเหมือนแบบมันมีมดปะ ถ้ามันเหยียบมันต้องใหญ่อยู่ไอ้นี่อ้วนๆอยู่
โอ้ดูทักทายกันนะคะ พี่มังกรทักทาย น้องครีม
ถุงมือถ้าไม่ใส่ถุงมือล้างมือทำไม เหมือนมันมีน้ำตาล
ควานน้อยช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยพ่อควานแม่ควาน ทำความสะอาด หลักของน้องครีมนะคะ ส่วนนางก็ยืนกินสบายใจเฉิบเลยค่ะ อ่ะพี่มังสู้ๆเหนื่อยไหมลูก
เพิ่งมาเที่ยวเองนะแม่
เอาล่ะ เพราะว่าหลักช้างเราต้องทำความสะอาดทุกวันนะคะเช้าเย็นเช้าเย็น
แต่วันนี้ไม่มีเลย
นางมีหน้าที่กินอย่างเดียวค่ะ นางก็คงคิดว่าโอ๊ยอยากจะช่วยเหมือนกันแต่นางทำไม่ได้นะคะ น้องครีม พี่มังได้แล้วหน่อยลูกโอ้ฝุ่นเยอะเลยนะคะ
ถ้ามันยังไม่อิ่ม ลูกวะ
เริ่มอีกแล้วนะคะเริ่มทะเลาะกับไก่อีกแล้วนะคะพี่น้องครีมของเรา เมื่อกี้กินอยู่ดีเริ่มอีกแล้วนะคะเริ่มทะเลาะกับไก่อีกแล้วนะคะเนี่ย เป็นประจำ อ๋อ อ๋อใครจะแพ้ใครจะชนะนะคะ อ่าสุดท้ายไก่ก็ล่าถอยหนีนะคะ หรือเปล่าอ่ะมาอีกแล้วไม่ถอยไม่หนีนะคะ มาอีกแล้วไก่มาอีกแล้ว ไก่มาอีกแล้วอ่ะครีมอ่ะตีไปเลยอ่ะตีอ่าโดนไหมเอ่ยไม่โดนค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่สวนประเพณีไทยนะคะ ก็จะเงียบเหงากันนิดนึง เพราะว่าช้างส่วนใหญ่ อ่ากลับ บ้านเกิดกันเกือบ อ่าทุกเชือกแล้วนะคะ เหลือแค่ แปดเชือกเก้าเชือกเองค่ะ เนื่องจาก พิษของโควิดนะคะ บรรยากาศรอบๆสวนก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะเงียบเหงามาก พิษโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องลินลินน้องครีม family ค่ะ สวัสดีค่ะ